เกิดเป็นนักรีวิวต้องทำได้ทุกอย่าง แทนแทนแทนไม่มี sound effect นะครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องชาว ติ๊ก ยูทูบของฉลองชัยชอบรีวิวนะครับฉลองชัย Channel วันนี้นะครับเรามี สินค้ามานำเสนอนะครับ ซึ่ง ใส่ได้ กับ All New หรือ V-Cross นะครับ Isuzu All New หรือ V-Cross นะครับ หากท่านใดที่มองหาอยู่ที่เป็นแคปนะมองหาอยู่ อยากจะได้หลังคาตัวนี้นะครับ ไปใช้งาน นะครับ ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผมเพราะว่า เดี๋ยว ผมจะทิ้ง เบอร์โทร ติดต่อนะครับ ไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดส่ง ทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผม นะครับ ส่วนราคานะครับผมราคานะครับ <coughs> ราคาก็อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับผม 6,000 บาทนะครับผม ท่านใดสนใจอยากจะให้ รถของท่านนะครับ มีที่นั่ง สบายๆนะครับผมก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ จากหลังคาอันนี้นะครับ ได้ เบาะนั่งนี้ได้ให้ไปเลยนะครับผม ให้ไปเลยนะครับ ไม่ได้เก็บไว้แต่อย่างใดนะครับ ของที่จะได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ผ้านี่นะครับ ผ้าเนี่ยครับก็คือตามสภาพเนาะ ตามสภาพเป็นผ้าใบเวลาฝนตกก็เอาลงได้นะครับ แล้วก็จะเป็นนี่นะครับผ้า นี่นะครับผ้าด้านหน้านี้นี่ นะครับผม ก็จะได้ด้วยนะครับผมก็ ในราคา 6,000 บาทนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้หากท่านใดที่กำลังมองหาหลังคาทรงนี้อยู่นะครับ หรือเข้ามาโพสต์เข้ามาดู ในฉลองชัยชอบรีวิวแล้วนะครับ มา ก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมานะครับตัวหลังคานะครับผมนะครับ ตัวหลังคานี้นะครับจะไม่คุมกับตัวหลังคารถ กระบะนะครับ ก็คือ ไอ้ตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะครับ V-Cross แล้วก็เปิดแคปได้นะครับ เปิดแคปได้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นตัว V-Cross ตัวสูงนะครับผม ถ้าเป็นตัวต่ำก็จะเป็น All New นะครับผมก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ <coughs> นะครับหาก มองหาอยู่นะครับ หรือสนใจนะครับทักมาได้ นะครับ เบอร์โทรผมว่าจะทิ้งไว้ใต้คลิป ผมทำไม่เป็นเนาะเอาเป็นว่าผมจะแจ้งเบอร์โทรในนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม <coughs> ขออภัยครับ ราคาผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ ราคาแจ้งไปแล้วนะครับ 6,000 บาท ราคาต่อรองกันได้นะครับ ส่วน เบอร์โทรติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับติดต่อที่ฉลองชัยโดยตรงนะครับ โทรมาได้นะครับติดต่อมานะครับคุณฉลองชัยเห็นว่าจะขายหลังคาตัวนี้ใช่ไหม ติดต่อมาได้เลยนะครับ081ครับผม252 9315 081 252 9315นะครับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับผมถ้าหากใส่หลังคาตัวนี้ไปนะครับผมปกติรถพวกนี้นะครับมันจะเป็นรถกึ่งรถบรรทุกใช่ไหม จะได้ป้ายทะเบียนนะครับตัว ขออภัยครับ <coughs> ว่าจะได้ป้ายทะเบียนปกติมันจะเป็นป้ายทะเบียนเขียวขาวใช่ไหมขาวเขียวนะครับตัวหนังสือสี เขียวนะครับแผ่นป้ายทะเบียนสีขาวนะครับแต่ตัวนี้นะครับท่านต้องไปจดทะเบียนใหม่เป็น ป้ายทะเบียนตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมตัว ป้ายสีขาวนะครับผม นะครับขอเบอร์ป้ายนิดนึงนะครับขอเบอร์ป้ายนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับจะได้สีแบบนี้นะ นะครับผมต้องขอเบอร์ป้ายทะเบียนรถผมด้วยนะครับ เบอร์หมดหรือเปล่า นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่า พอดีผมอยากจะขายเนาะอยากจะขายออก นะครับสนใจก็ ทักโทรนะครับ ทักนี่ผมไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะครับโทรดีกว่านะครับ โทรมานะครับ ตอนนี้ ที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ชลบุรีศรีราชานะครับผม อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ก็ลองทักสอบถามมาดูนะครับผม ก็ราคาต่อรองกันได้นะครับผม นะครับ ถ้าไปซื้อใหม่จริงๆนะครับตัวนี้นะนะครับนี่ร้านเขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับปึ๊บผมจะแพนกล้องให้ดู นะครับมีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อยนะครับ มี ที่อยู่ ต่างๆเรียบร้อยหมดนะครับ <coughs> ราคาอยู่ที่ 12,500 บาท นะของใหม่เลยครับ 12,500 บาทแต่วันนี้เราไม่ขาย นะครับ เพราะมันขายไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> มันเป็นของมือสองไปแล้วครับเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดนะ วันนี้เราไม่ขายเราขายเพียง 6,000 บาทราคาต่อรองกันได้นะครับผม เดี๋ยวนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะพามาดูด้านบนกันบ้าง ว่ามีจุดไหน ตรงไหนเสียหายบ้างไหมนะครับก็คือเอาง่ายๆว่านักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างเป็นบางจุดนะครับผม นะครับก็ คือการใช้งานนะครับหลังคาอันนี้นะครับผมใช้งานมา นี่นะครับกำลังเข้าปีที่3นะครับเข้าปีที่3นี้นะครับ <coughs> แต่ก็ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับผม แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถของท่านนะครับต้องมี เล่มแล้วเท่านั้นเนาะมันถึงจะไม่ยากนะครับขนส่งถึงจะ ให้จดเพราะว่าถ้าเรานำเล่มไปเข้ากับไฟแนนซ์ไว้อยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยาก นะครับเพราะว่าเขาต้องให้เอาเล่มตัวจริงเท่านั้นไปจดนะครับจดทะเบียนเป็นประเภทรย2นะครับรย2ก็คือป้ายขาว ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผม ป้ายขาวตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ นะครับก็ เราจะขึ้นจะลงรถมันก็ง่ายนะครับก็มีตัวจับให้โหนนะครับนี่ ตัวโหนก็ประมาณนี้ นะครับถ้านั่งก็ นั่งสบายๆนะครับนี่ นะครับนั่งก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ <coughs> นั่งก็อยู่ประมาณนี้เราก็จับตรงนี้ได้ นะครับก็คือนั่งขาเราจะอยู่ทรงนี้แหละขาเราจะไม่ห้อยจนเกินไป นั่งกำลังพอดีเลย นะครับนั่งดีอยู่นะครับ ก็ 6,000 บาทนะครับท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมราคาต่อรองกันได้นะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ FC ของฉลองชัยชอบรีวิวนะครับ นานๆทีจะมาลงคลิปสักทีหนึ่งนะครับบางทีก็มีแต่ลงคลิปไร้สาระทั้งนั้นเลยแต่วันนี้ขอมีสาระสักหน่อยหนึ่งนะครับ อยากจะมาขายหลังคา นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับผม เจ้าภาษีตัวนี้เนาะ นะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับ มันจะเสียนะครับปกติเราจะเสีย รถทะเบียน รถแคปเนี่ยมันจะจดทะเบียนเป็นรถกึ่งบรรทุกอยู่แล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ย เราจะเสีย ปกติเราเสียไอ้ภาษีพรบพวกเนี้ยคือเครื่องยนต์มัน 2,500 ใช่ไหม เราจะเสียภาษีอยู่ประมาณปีละ 2,050 บาท ประมาณนั้นนะครับภาษีพรบ 2,050 บาทหรือ 2,150 ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดเราติดตัวนี้ไปนะครับเราเอาหลังคาตัวนี้ไปวางแล้วก็เปลี่ยนประเภทรถ นะครับเป็นรถรย2นะครับ เราก็จะเสียอยู่ประมาณนะครับประมาณปีละ 3,250 นะครับล่าสุดที่ผมไปต่อภาษีพรบมา จากตรอนะครับผม 3,250 บาท <coughs> นะครับ ที่ตรอเนาะแต่ที่ขนส่งอ่ะ ผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงหรอก นะครับหรือว่าอาจจะถึงนะครับก็แล้วแต่สภาพรถของท่านจะเก่าหรือใหม่เพียงใดนะครับ แต่เป็นรถ ตั้งแต่ปี 2014 นะครับ Isuzu 14 จนไปถึง 2017 หรือ 2020 น่าจะได้ นะครับน่าจะได้อยู่กระบะไม่น่าจะเกินกันขนาดนี้หรอก เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าท่านใดมองหาอยากจะ มีรถนั่งหลายๆคนได้เนี่ยก็ <coughs> ลอง ทักหรือโทรมาสอบถามผมดูได้นะครับผม ส่วน ตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับก็คือนะครับ ปกติเนาะเมื่อตอนที่ผมไปจดทะเบียนนะครับ ตอนที่ผมไปจดทะเบียนนั้น <coughs> เขาบอกว่าในแคปเนี่ยห้ามนั่งนะครับในแคปเนี่ยห้ามนั่ง ก็คือตามปกติแล้วเราจดทะเบียนเป็นรย2ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้กฎหมายเป็นยังไงแต่กฎหมายแต่ก่อนนั้นน่ะ เขาห้ามนั่งในแคปนะครับห้ามนั่งในแคป พอห้ามนั่งในแคปเนี่ยนะครับ ก็คือมันก็จะเหลือแค่คนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆเท่านั้นนะครับ2คน นะครับแล้วทีนี้ หลังกระบะถ้าไม่มีหลังคาสิ่งปกคลุมนะครับตามกฎหมายแล้วเขาห้ามนั่งท้ายกระบะได้ไม่เกิน6ท่าน นะครับ6ท่านคือนั่งในกระบะเนี่ย รถเลอะหน่อยนึงนะครับห้ามนั่งเกิน6ท่านนะครับ เป็นอย่างสูงสุดแล้ว นะครับ แต่ ถ้าท่านเป็นครอบครัวใหญ่นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับท่านเป็นครอบครัวใหญ่ ก็ นั่งได้8คนแน่นอนนะครับรวมแล้วก็คือในรถนะครับจะนั่ง2นะครับคนขับกับคนนั่งนะครับ <laughs> เราไม่นับ คนขับก็ไม่ได้เนาะเพราะถ้าไม่มีคนขับก็ไปไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอก นะครับก็คือคนขับกับคนนั่ง2นะครับผมตอนนั้นที่ผมไปจดเนาะ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยฝั่งละ4นะครับนั่งข้างหลังเนี่ยตั้งแต่นั่งตั้งแต่ตรงข้างหน้านะมาจนถึง4ท่านฝั่งนี้4ฝั่งนี้ อีก4นะครับนั่งได้8ท่าน รวมแล้วเป็น10ท่านนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับในแคปเขาให้นั่งได้แล้วนะครับ3คน ไม่เกิน3คน อย่างครอบครัวของท่านมี อยู่ประมาณ 14-15 คนเอ๊ะ เรามีรถกระบะถ้าเข้ารถตู้เราก็ต้องออกเราก็ต้องหมดเงินไปอีกเป็นล้านเนาะ15ที่นั่งในรถตู้ไม่ใช่ VIP เป็นรถตู้ธรรมดาทั่วไปเนาะ15ที่นั่ง อันนี้นะครับ ข้างใน จะนั่งได้ไม่รวมคนขับเนาะ4 4แล้วก็ข้างหลังอีก8 12นะครับ12เอ๊ะยังไม่หมดอีกอ่ะอันนี้นั่งในกระบะนี้ได้อีกนะครับคือเขานั่งห้ามเกินเบาะนี้นะครับแต่เรานั่งในกระบะได้อีกนาน นะครับ คือเขาจดใบจริงๆอ่ะห้ามนั่งเกิน8นะครับ แต่เราก็ตัวเฉลี่ยได้เพราะเรามีสิ่งปกคลุมอย่างถูกต้องแล้วนะครับ นี่คือคนไทย <laughs> ว่ากันไปครับ ไม่มีใครมีเป็นครอบครัวใหญ่ขนาดนั้นหรอกเนาะอย่างมากก็10คนนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับ10คน นะครับในแคป มันร้อนมันเย็นมันร้อนมันเย็นอ่ะในแคปเนี่ย3อยู่แล้วนะครับรวมข้างๆ4คนขับ5เป็น5นะข้างหน้า5คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณลูกเขยลูกสะใภ้ ได้แล้ว5คน ญาติพี่น้องล่ะญาติพี่น้องอีก8 13คน แต่เลข13มันไม่ดีนะ มีพี่น้องสมมตินะ <laughs> มีสัก15 14 15ก็แล้วกันนะ15ท่านนั่งได้อยู่แล้วชัวร์ๆนะครับนั่งในกระบะนั่นนะอีก2หรือจะนอนก็แล้วแต่นะครับ นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามดูได้เนาะนี่นะครับเบอร์โทร พร้อมชื่อร้านนะครับสุขุมวิทการช่างนะครับอยู่ที่พัทยา อันนี้ผมไปติดมาจากร้านพัทยานะครับผมพัทยาเหนือ นะครับอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยครับผมเขาก็เลยตั้งว่าสุขุมวิทการช่างนะครับผมสุขุมวิทการช่าง 12,500 บาทณตอนนั้นเหล็กยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ วัสดุยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นแผ่นไอเนี้ยแผ่นหรือแผ่นมุงหลังคาพวกเนี้ย ยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับตอนนั้นยังทรงๆอยู่ ก่อนโควิดแหละที่ผมไปติดมานะครับก่อนโควิดผมไปติดมาได้ไม่นานก็โควิดแต่ทีนี้ที่ผมอยากจะยกลง เพราะผมอยากจะเปลี่ยนประเภทรถผมนะครับให้เป็นรถ บรรทุกทั่วไปธรรมดานะครับเพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ตอนนั้นที่ติดมาก็เอาตรงๆเลยนะ ไม่ได้ว่าเอาอะไรมาอ้างติดมาให้น้องหมานะครับน้องหมาเมื่อก่อนเลี้ยงน้องหมาเจ้ารอมดออยู่ตัวหนึ่ง ที่ผมเคยลง YouTube นะหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นในคลิปนะครับ นะครับก็คือติด ให้น้องหมาเพื่อจะได้น้องหมาไปด้วยนะครับผมเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นแคปเนาะ มันก็นั่งค่อนข้างที่จะลำบากนั่งยากๆนะครับ นั้นก็เลยนะครับผมก็เลยติดเจ้าตัวนี้มา เดิมทีผ้าตัวนี้มันจะเป็นใสๆนะครับ แต่ผมมันขาดเนาะ เพราะว่าตรงนั้นติดมาแล้วเนี่ยฝนมันตกบ่อยเหลือเกินนะครับตกบ่อย ก็เลยดึงลงมาใช้เนี่ยมันเวลารถวิ่งแรงๆมันก็ขาดมันก็เป็นผ้าใสๆแหละมันขาด ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้าแบบผ้าใบแบบนี้เลย นะครับ นี่ผมก็ไปทำมาเนี่ย 3,000 บาทนะครับสองข้างนะ 3,000 บาทไม่รวมไอ้ตัวข้างหน้า นี่นะนี่ไม่รวมไอ้ตัวนี้ นี่ไม่รวมไอ้ตัวนี้ด้วยนี่ ไอ้ตัวนี้อีก700 บาทที่ผมไปทำเพิ่มมานะครับอันนั้น ก็คือ เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ รวมๆแล้วผมรวมจดทะเบียนรวมติดตั้งหลังคาตัวนี้นะผมหมดไปประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าต้องไปซื้อพรบนะครับพรบ นะครับตัวนี้ นะครับนี่ นะครับพรบ ป้ายวงกลมเนี่ยไปซื้อ 1,200 บาท นะครับ เฉพาะพรบตัวนี้ 1,200 บาทแต่ถ้าเป็นพรบรถบรรทุกทั่วไปเนี่ยมันจะ900 กว่าบาท นะครับ มันก็เลยแพงขึ้นตรงนี้นะครับรวมไปรวมมารวมมารวมไปภาษีปีละ 3,250 นะครับต่อภาษีพรบ ทีนี้ <coughs> พอเสร็จแล้วเนี่ยผมไป ซื้อตัวนี้มาแล้วก็มาใส่เนี่ยก็รวมๆกันหมดแล้วเนี่ย10,000 กว่าบาทแหละ ผมจำใบเสร็จ ผมจำเศษคร่าวๆไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อไปณตอนนี้ท่านนำหลังคาตัวนี้ไปจด คือเอาใส่รถไปแบบนี้เลยนะใส่รถไปแบบนี้ นะครับ พอใส่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็นำไปจดทะเบียน เป็นรย2ให้ชัดเจนนะครับเวลาไปไหนมาไหนขึ้นทางด่วนอะไรต่างๆคนนั่งข้างหลัง ก็ไม่โดนซีลนะครับแต่ถ้าท่านทำไม่ถูก ท่านไม่ได้ไปขอ จดเปลี่ยนประเภทรถเป็นรย2ท่านก็อาจจะผิด ตรงที่ พี่จ่า พี่หมู่พี่หมวด เลือกท่าน ไปเสียค่าปรับก็เป็นได้นะครับผม นะครับก็ ไม่ร้อนเนาะ วิ่งกลางวันกลางคืนก็สบายๆนะครับ แต่เรื่องฝนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีบ้างเนาะ ที่อาจจะเปียก เพราะมันจะสาดเข้าท้ายๆตรงนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่สำคัญหรอกตรงนั้นนะครับก็คือเอาง่ายๆว่า คนที่ใช้รถไปต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยแล้วก็มีญาติเยอะหรือมีพี่น้องมากมาย ผมว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเบาะนี่ก็ตามอายุการใช้งานครับขาด ไม้เท้า นะครับขาดมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนะครับไอ้ตรงนี้เราเปลี่ยนแปลงได้นะครับเราสามารถที่จะ ซื้อมาหุ้มหรือว่าเราจะลอกตรงนี้ออกไอ้พลาสติกใสนี่ออกเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นนะครับผมก็ตามสภาพนะครับตามราคานะครับ ถ้าคิดว่าไม่คุ้มโทรมาสอบถามได้นะครับราคา ผมตั้งไว้ราคา 6,000 บาทนะครับ 6,000 ถ้วนเลย นะครับอาจจะมีการต่อรองกันได้นะครับ คลิปนี้ออกไปแล้วนะครับท่านใดที่ อยากได้หรือมองหาหลังคาแบบนี้อยู่ จะไปติดใหม่ก็ราคาแพงเหลือเกิน เวลาจะกลับบ้านเทศกาลทีก็โอ้สงสารลูกหลานนั่งกระบะ หัวร้อนนะครับแต่ว่านั่งอันนี้ไม่ร้อนแน่นอน นะครับ 6,000 บาทนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะได้ไปขอใบเสร็จทางร้านเขาให้นะครับ ไม่ยากเลย แล้วก็ท่านก็นำใบเสร็จตรงนั้นนะครับ ไปขอเปลี่ยนประเภท นะครับเดี๋ยวผมจะโทรไป ติดต่อสอบถามให้ว่าขอใบเสร็จได้ไหมพอดีผมขายหลังคานี้แล้ว ผมจะขอใบเสร็จเพื่อจะได้นำไปจัดตั้ง ให้ขนส่งเขาดูนะครับ เพื่อจะจัดตั้งเพื่อจะขอจัด จดทะเบียนเป็นประเภทรย2นะครับ ตามกฎหมายนะครับ นะครับผม นะครับพอท่านไปจดเรียบร้อยนะครับ ท่านก็จะได้ป้ายแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือแบบนี้นะครับผม ป้ายขาวตัวหนังสือสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ นะครับผม ก็ <coughs> ทักมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวฉลองชัยชอบรีวิวมีอะไร เด็ดๆจะนำมาให้ได้ชมอีก สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ